โอ้ย โอ้ยโอ้ย ทำไมมันเจ็บจัง
โอ้โหถ้าจะเจ็บมากนะเนี่ย
เจ็บอีกครับพี่ บวมขนาดนี้
อาการหนักขนาดนี้ทำมีท่าไหนอะ
โอ้ยพี่ก็ผมอะเลี้ยงบอลอยู่ดีๆแล้วเพื่อนอะมาแย่งบอลจากข้างหลังผมก็พลิกตัวไปแย่งบอลทีเนี้ยเข่ามันดังป๊อก
โอ้โห
ทีเนี้ยโอ้ก็บวมจนถึงตอนนี้อะพี่
โอ้โห บวมแล้วก็แดงขนาดนี้เนี่ยเสี่ยงจะเป็นเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดนะเนี่ย
ฮะอะไรนะพี่เอ็นไขว้หน้าฉีกขาด
ใช่
แล้วมันต่อได้ไหมพี่
ก็ต่อได้แหละแต่อาจจะเสียค่าปรับนิดหน่อย <laughs> น่าจะพอมีวิธีอยู่นะ
ยังไงอะพี่
คำถามข้อนี้ทราบแล้วเปลี่ยนคุณคิดว่าความเชื่อใดถูกต้องเมื่อมีอาการเอ็นไขว้หน้าฉีกขาด 1. อักเสบแค่นี้ประคบน้ำอุ่นก็พอ 2. รอให้หายบวมแล้วเล่นกีฬาต่อได้ทันที 3. กินยาแก้อักเสบสักชุดเดี๋ยวก็หายหรือ 4. อย่าปล่อยทิ้งไว้ต้องรีบไปพบแพทย์ครับ เอ็นไขว้หน้าฉีกขาดนะครับโรคยอดฮิตในหมู่นักกีฬาวันนี้เพื่อเป็นการทำความรู้จักโรคนี้เป็นการป้องกันแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะเป็นเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดวันนี้เรามาคุยกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สรวุฒิธรรมยงกิจศัลยแพทย์กระดูกและข้อสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พูดถึงเอ็นไขว้หน้าก่อนเลยครับมันมีความสำคัญยังไงครับ
เอ็นไขว้หน้าเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ในข้อเข่าเราที่มีความสำคัญมาก เพราะว่ามันให้ความมั่นคง แล้วก็ความแข็งแรงกับข้อเข่าเรา โดยเฉพาะเวลาที่เรามีการขยับหรือว่าเวลาที่เราเล่นกีฬา
มันเหมือนเป็นตัวยึด
ใช่ครับ ยึดระหว่างกระดูกกับกระดูก อย่างอันนี้เป็นรูปข้อเข่าเราจริงๆนะครับ ก็คือจะมีกระดูกส่วนบนแล้วก็กระดูกส่วนล่างนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็จะยึดกันด้วยเส้นเอ็น ทีนี้เนี่ยเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าเนี่ยจะอยู่ด้านในตรงกลางตรงนี้
อ๋ออยู่ด้านในเหรอผมคิดว่ามันอยู่ด้านนอ่กคือตรงนี้จริงๆมันคือจะเป็นเหมือนลูกสะบ้าใช่ไหมครับ
ใช ใช่ จะมีลูกสะบ้าอยู่ข้างหน้า
แต่ว่าจริงๆมันจะอยู่ด้านในตรงกระดูกสองอันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ก็จะเป็นเอ็นตรงกลางอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
ก็จะมีเอ็นด้านข้างด้วย แล้วก็เอ็นด้านหลังตรงนี้ก็มีเหมือนกัน นะครับ
แต่ว่าที่พูดถึงโรคนี้ฉีกขาดก็คือส่วนของด้านในเหรอครับ
ด้านในที่มันอยู่ด้านหน้าตรงนี้ ตรงกลางตรงนี้นะครับ มีการบาดเจ็บได้ค่อนข้างบ่อยในนักกีฬา
ครับผม
หน้าที่ของการ ที่มันมีอยู่ตรงนี้ก็เพื่อที่มันจะให้ความมั่นคงของข้อเข่านะครับไม่ให้ข้อเข่าเนี่ยมันมีการเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง นอกจากนั้นเนี่ยเวลาที่เราเล่นกีฬามันจะมีการบิดหมุนของข้อเข่าด้วย เอ็นตัวนี้ก็จะให้ความมั่นคงในเรื่องของการบิดหมุนด้วยเช่นกัน
ดังนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของนักกีฬา มันเกิดจากอะไรครับอย่างนี้เหมือนเกิดจากการบิด หรือว่าใช้งานหนักเกินไป
จริงๆ เกิดได้จากหลายสาเหตุครับ แต่ว่าหลักๆที่เราเจอบ่อยๆ เลยก็คือเรื่องของการบิดระหว่างการเล่นกีฬา หรือระหว่างอุบัติเหตุต่างๆ กีฬาที่เราพบได้บ่อยก็คือกีฬาฟุตบอล
คนเป็นเยอะมากนักกีฬาฟุตบอล่ส่วนใหญ่จะเป็นโรคนี้กัน
ใช ใช่ครับเนื่องจากว่ากีฬาชนิดนี้เนี่ยมันมีการเล่นแล้วมันมีการบิดของข้อเข่า มีการหยุดชะลออย่างรวดเร็ว
อืม
จะทำให้มันมีแรงส่งไปที่ตัวเส้นเอ็นเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะบาดเจ็บหรือว่ามีการขาดของเส้นเอ็นเหล่านี้ได้
น่าจะเกิดจากแบบการเคลื่อนที่กระทันหันทำให้เอ็นด้านในมันฉีกขาดเหรอครับ
ใช่ครับ
คุณหมอครับอาการที่จะแสดงเมื่อเราเป็นเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดคือมันเริ่มจากยังไงบ้างครับ
จริงๆ แล้วเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยบางส่วนนะครับสามารถรู้ตัวตั้งแต่แรกของตัวเองได้เลยนะครับ
อืม
ก็คือระหว่างที่เราเล่นกีฬา
อืม
แล้วเรามีอุบัติเหตุหรือว่ามีการบิดของข้อเข่า เราอาจจะได้ยินเสียงดังป๊อปหรือป๊อก
ใช่ครับมันป๊อกเลยฮะ
ป๊อกเลยทีนี้
ครับมันพอป๊อกแล้วมันก็จี๊ดจี๊ดนะฮะมันเจ็บ
ครับ
ปวดใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็คือหลังจากที่ได้ยินเสียงปุ๊บแล้วข้อเข่าจะพับลงไปเลยนะครับมีอาการปวดขึ้นมาทันทีทันใดนะครับแล้วส่วนใหญ่มักจะเล่นกีฬาต่อไม่ได้
อืม นี่ไงปวด ครับ
นะครับเนื่องจากว่ามีอาการปวด
ลงน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว
ใช่ครับใช่ครับหลังจากนั้นเนี่ยภายใน
ครับผม
2-4 ชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มมีอาการบวม
นี่ชัดเจน
อาจจะมีอาการปวดบวมแดงร้อน
ชัดเจนเลยนี่ทั้งบวมทั้งแดงเลยนะครับ
นะครับเหมือนของน้องนัทเลยอย่างนี้เลย
นี่ก็คืออาการแบบเบื้องต้นถ้าสมมุติมันเกิด
ใช
มีเสีย่งมีการปวดบวมแดงนี่ก็คือแสดงว่ามันต้องมีปัญหาที่เส้นเอ็น
น่าจะมีปัญหาในข้อเข่าและอาจจะเป็นเส้นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดได้ ซึ่งอาการตรงนี้เนี่ยหลังจากที่มีการปวดบวมแล้วเนี่ยนะครับคนไข้เนี่ยก็มักจะสามารถเหยียดงอเข่าได้ไม่สุด
อืม
โดยเฉพาะเวลาที่งอเข่าเนี่ยจะเข้ามาได้ไม่เยอะ
ใช่ตอนนี้ผมดึงไม่ได้ผมก็เลยผมเอา
ดึงไม่ได้แล้วครับ เจ็บเลยใช่ไหมครับ
ผ้าลอย เจ็บ
ใช่แบบนี้เลยฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเวลาเดินก็จะมีปัญหา ก็คือเดินแล้วอาจจะเจ็บ
อืม
นะครับหรือเดินลงน้ำหนักไม่ได้
อืม ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
แล้ววิธีที่เราจะตรวจเช็คว่าอย่างนัดเนี่ยคือแบบเหมือนเจ็บนะเราจะเช็คได้ไงว่า เนี่ยคือเอ็นแบบมันฉีกขาดครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นด้วยตัวของตัวเองเนี่ยนะครับเวลาที่เราเดินหรือเวลาที่เรากลับไปเล่นกีฬาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าข้อเข่าเนี่ยมันไม่มั่นคง
อืม อืม
เวลาเราวิ่งหรือเราเปลี่ยนทิศทางกระทันหันเนี่ยเขาจะมีอาการเรียกว่าเข่าทรุด
อืม
เข่ามันพับไป
ขาลอยขาลอย
ขาลอย
<laughs> ขาลอย
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเหมือนเข่ามันไม่มั่นคง
ใช่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็จะเริ่มจากการซักประวัติตรวจร่างกาย
อื ม ครับ
นะครับซักประวัติก็จะเหมือนกับประวัติที่เมื่อกี้เราคุยกัน ถ้าเกิดว่าคุณหมอเขาเริ่มสงสัยแล้วว่าเป็นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาด คุณหมอก็จะตรวจร่างกายดูเพื่อ
ครับ
confirm ว่าเป็นขาดจริงๆไหม
อืม อืม
นะครับซึ่งวิธีการตรวจเนี่ยก็คือเป็นการตรวจโดยที่เราดูว่ามันมีการลักษณะของการขยับของข้อเนี่ย มากกว่าอีกข้างหนึ่งหรือเปล่า หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคิดว่าใช่เนี่ยเราก็จะส่งไปทำการตรวจเพิ่มเติม
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตรวจ MRI
MRI นะครับผมก็คือจะได้เห็นว่ามันขาดหรือมันไม่ขาด
ใช่ครับ MRI ใช่ครับ เป็นการสแกนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อเราให้เราเห็นภาพของตัวเส้นเอ็น
ครับผม อืม
ไขว้หน้าหัวเข่า อันนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปตัวอย่างของ MRI นะครับ
ครับ
ที่เราแสดงให้เห็นว่าตรงนี้เป็นกระดูกนะครับตรงนี้ก็เป็นกระดูกด้านล่าง
อืม ครับ
นะครับ เหมือนโมเดลที่เมื่อกี้เราดูกัน
ครับผม
แล้วเราจะเห็นว่ามันมีสีดำๆเป็นเส้น
สีดำๆอันนี้คือ่เอ็น
ใช ดูเรียบสวยงามดี
อืม
สีเสมอกันดีใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดว่า MRI ในกรณีที่
อุ้ย
เป็นลักษณะของการฉีกขาดเนี่ย เราจะเห็นว่าไอ้เส้นเอ็นที่เป็นสีดำๆเมื่อกี้เนี่ย
มันไม่มี
มันไม่เป็นเส้นแล้ว
ไม่เป็นเส้น
ใช่ครับแล้วก็เป็นสีขาวๆเป็นขยุกขยุยเหมือนเส้นเอ็นที่มันขาดออกจากกัน
อ๋อ อย่างสมมุติเรารู้แน่นอนแล้วแหละว่าเอ็นไขว้หน้าเนี่ยฉีกขาดเรารักษายังไงได้บ้างครับคุณหมอ
วิธีการดูแลรักษาคนไข้ในกลุ่มนี้นะครับในระยะต้นก็คือระยะที่ยังมีอาการบวมหรือการอักเสบเนี่ยเป้าหมายหลักๆของเราเนี่ยก็คือเพื่อที่จะลดอาการบวมหรืออาการอักเสบของคนไข้ก่อนคุณหมอก็จะแนะนำให้ประคบเย็น
ครับ อืม อืม
นะครับเริ่มได้ตั้งแต่ทันทีตอนแรกเลย หลังจากประคบเย็นแล้วเนี่ยนะครับคุณหมอก็อาจจะให้ยา
อืม
นะครับเป็นยาลดอาการปวดอาการอักเสบซึ่งอาการเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้นภายในประมาณสัก 1-2 สัปดาห์ก็จะเริ่มกลับมาใช้งานได้
ครับ
เริ่มเดินได้เริ่มขยับข้อเข่าได้มากยิ่งขึ้น
ต้องใส่เฝือกไหมครับ
จริงๆแล้วไม่ได้มีความจำเป็นครับแต่บางครั้งเนี่ยคุณหมอจะพันผ้าเอาไว้ให้เพื่อที่จะลดการขยับของข้อ
อ่าพูดถึงเส้นเอ็นฉีกขาดแสดงว่ามันต้อง
นะครับ
ขาดออกจากกันหรือว่ามันอาจจะแค่ฉีกก็ได้เหมือนกันได้ทั้งคู่ใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องครับ
แล้วทีนี้วิธีการสมานเนี่ยมันแค่กินยาเฉยๆหรือว่ามันต้องมีการผ่าตัดมีการทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าเนี่ยนะครับเวลาที่มันขาดแล้วเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยสมานเองทีนี้มันจะขาดหรือมันจะฉีกก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรง
ครับ ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าฉีกแค่บางส่วนเล็กน้อยเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะสามารถกลับมาใช้งานได้ปกติได้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีการฉีกขาดปริมาณมาก
มันก็สมานเองได้ ครับ อืม
นะครับหรือว่าขาดไปทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับอันนี้เนี่ยกรณีนี้เนี่ยเอ็นจะไม่ติดเอง อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาในระยะยาวได้ซึ่งอาการที่คนไข้มักจะมีเวลาที่มันฉีกขาดไปแล้วเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าคนไข้จะหายปวดหายอักเสบแล้วแต่ว่าเวลาที่เรากลับไปเล่นกีฬาเนี่ยข้อเข่ามันจะไม่มั่นคงเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเลือกในการรักษาเนี่ยก็จะมีอยู่2แบบ
อืม ครับ
แบบแรกก็คือไม่ผ่าตัด
ไม่ผ่าตัดทำยังไงครับ
ไม่ผ่าตัดก็คือใช้วิธีการฟื้นฟูกล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรงมากๆเพื่อจะได้พยุงข้อเข่าเรา
อืม อืม อื
เพื่อให้เราใช้งานได้ตามปกติหรือใกล้เคียงปกติให้ได้มากที่สุด
ม กล้ามเนื้อช่วงไหนที่มันจะพยุงครับขาต้นขา
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆหัวเข่านะครับส่วนที่สำคัญก็คือกล้ามเนื้อบริเวณต้นขาด้านหน้า
อ๋อ ครับ
แล้วก็บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง นะครับถ้าเกิดว่ามีความแข็งแรงดี
อืมครับ
นะครับเราก็สามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างดี ก็คือจะเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยได้ใช้ข้อเข่ามากนัก
อ่า
เช่นกลุ่มผู้สูงอายุ ในกลุ่มที่ 2 ก็คือการรักษาแบบผ่าตัด
อ่า
การผ่าตัดอันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่
อันนี้
มีความจำเป็นต้องใช้ข้อเข่าเยอะๆเช่นนักกีฬา
นักกีฬาที่ต้องกลับไปเล่น
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าข้อเข่าไม่มั่นคงแล้วเรากลับไปเล่นกีฬาเนี่ย
อืม
ข้อเข่ามันจะคลอน โอกาสที่จะเกิดการบาดเจ็บซ้ำหรือการบาดเจ็บมากยิ่งขึ้นเนี่ย
อืม ครับ
ต่อส่วนอื่นๆของข้อเข่าเนี่ยก็จะมากยิ่งขึ้นครับ
อ่า
ก็จะต้องทำการผ่าตัดเพื่อรักษาซ่อมแซมฟื้นฟูส่วนนี้
แต่ก็อาจจะไม่ได้กลับมา100%เหมือนตอนที่เอ็นข้อเข่าของเราปกติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็อาจจะไม่ได้กลับมา 100% จากสถิติเนี่ยเราพบว่าหลังจากการผ่าตัดแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
นักกีฬาเนี่ยสามารถกลับไปเล่นได้ในระดับเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 60-80%
ผมอยากรู้ว่าเขาผ่าตัดแล้วเขาเอาอะไรเข้าไปเสริมหรือว่าแค่
แค่ตัดออกไปเฉย
รักษา
แค่ตัดออกไป
เออตัดอะไรออกไปฮะ
แต่ไปก็ไม่น่ากลับมาได้
จริงๆในปัจจุบันเนี่ยเทคนิคในการรักษาเนี่ยมีอยู่หลายอย่าง แต่ว่าเทคนิคที่ใช้กันเยอะที่สุดแล้วก็ใช้ได้บ่อยในปัจจุบันก็คือว่าการนำเส้นเอ็นบริเวณอื่นเนี่ยเข้ามาทดแทนบริเวณเส้นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าตรงนี้
อ่า อืม อ๋อก็สามารถทำได้เหมือนกัน
นะครับ ก็สามารถทำได้ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เส้นเอ็นบริเวณลูกสะบ้านะครับบางส่วน
อ๋อ
นะครับหรือว่าเป็นเส้นเอ็นด้านในหัวเข่าแฮมสตริงบางส่วนนะครับก็จะเป็นเอ็นที่เรานิยมนำมาใช้แทนเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าที่เรามักจะ
อืม เอ็นเทียมอย่างนี้มีไหมครับไม่มี
เอ็นเทียมก็มี
อ๋อมีเหมือนกันเหรอ
คุณปอเก่งมากเลยครับ
เออผมก็อยากรู้
เอ็นเทียมเนี่ยก็มี
เออ
นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่นิยมใช้เท่าไหร่เนื่องจากความทนยังไม่เท่ากับเอ็นตัวเองหรือว่าอาจจะใช้เอ็นคนอื่นก็คือว่าเอ็นของผู้บริจาค
อ๋อ อืมก็ได้เหมือนกัน
เนี่ยนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
นี่ก็คือเรื่องของ โรคเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดนั่นเองครับแล้วก็เราได้ถามไปตอนต้นรายการว่าความเชื่อใดถูกต้องเมื่อมีอาการเอ็นไขว้หน้าฉีกขาด 1. อักเสบแค่นี้ประคบน้ำอุ่นก็พอ 2. รอให้หายบวมแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาเล่นกีฬาต่อได้ 3. กินยาแก้อักเสบชุดหนึ่งเดี๋ยวพอดีขึ้นก็กลับมาใช้ชีวิตต่อได้หรือว่าข้อ 4 อย่าปล่อยไว้ครับรีบไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดจะดีกว่า
ครับ
น่าจะเป็นข้อ4 ไหมครับ
ถ้าอย่างใช่ถูกต้องเลยครับคุณปอเก่งมากครับ
<laughs> หลังจากที่ฟังมาทั้งหมด
ที่ฟังมาทั้งหมดใช่ไหมครับ
มันจำเป็นใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับถ้าเกิดว่าเป็นอาการปวดบวมแดงแบบนี้นะครับอย่างของน้องนัทอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
แล้วประวัติร่วมกับการเล่นกีฬามีเข่าบิดอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
หรือมีเสียงป๊อปด้วยอย่างนี้โอ้โหอันนี้ไม่ควรปล่อยไว้
ครับ
นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าอาการปวดอักเสบมันอาจจะดีขึ้นตามเวลาได้แต่ว่าความไม่มั่นคงของข้อเข่านะครับ
ครับ อืม
อันเนี้ยก็อาจจะส่งผลต่อการเล่นกีฬาครั้งต่อไป
อืม
หรือว่ามีการบาดเจ็บเพิ่มเติมได้ถ้าเกิดว่าเรากลับไปเล่นกีฬาโดยที่เราไม่ได้แก้ไขตรงนี้
มาถึงช่วงนี้ครับผมมาฟิตพิชิตเอ็นไขว้หน้าของเรากันดีกว่าครับวันนี้คุณหมอจะมีท่ามาแนะนำสำหรับคนที่
ครับ
เป็นเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดแล้วก็ต้องเป็นการฟื้นฟู
ครับ ครับ
รวมถึงถ้าใครยังไม่ได้เป็น
ครับ
ทำเพื่อแบบลดความเสี่ยงหรือป้องกันได้ด้วยไหมครับคุณหมอ
จริงๆแล้วความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยก็สามารถช่วยลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บของข้อเข่าได้ เพราะฉะนั้นก็สามารถทำได้ครับท่าแรกนะครับเป็นการฝึกบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง
ครับ ด้านหลัง
นะครับที่เราเรียกว่าแฮมสตริงนะครับ
ครับผม
ท่านี้จะใช้วิธีการนอนคว่ำนะครับแล้วก็งอเข่าขึ้น
ครับ
หลังจากที่นอนคว่ำนะครับในท่าสบายๆนะครับเหยียดขาทั้งสองข้างให้ตรงนะครับค่อยๆงอเข่าด้านที่เราต้องการบริหารเนี่ยนะครับขึ้นมานะครับให้ได้ตั้งอยู่ประมาณสัก 90 องศาเป็นอย่างน้อยนะครับจะเห็นว่ามีการเกร็งของบริเวณของกล้ามเนื้อบริเวณตรงนี้
ครับ ตึงไหม ก็คือเหมือนแบบยืดหดตรงแฮมสตริง่
นะครับ ใช ใช่ครับเป็นการใช้กล้ามเนื้อบริเวณแฮมสตริงนะครับ
ก็คือพับขึ้นแล้วก็ลวางลงแล้วก็พับขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ
แล้วก็ลงแล้วก็พับขึ้นใช่ครับใช่ครับ
สักประมาณกี่ครั้งเลยครับต่อเซตอะไร
โดย ครับประมาณเซตหนึ่งเนี่ยประมาณสัก10 ครั้ง
10 ครั้ง
นะครับโดยที่เราทำประมาณสัก 2-3 เซตโดยที่เราอาจจะทำสลับข้างกันก็ได้ครับเพราะว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยแนะนำให้ทำทั้งสองข้างนะครับเวลากลับไปเล่นกีฬาจะได้
นี่ป๊อกอีกแล้วเอาอีกข้างนึงหรือเปล่า <laughs> อย่างนะมาถึงท่าต่อไปครับผมที่คุณหมอจะนำมาฝากเป็นท่าอะไรครับ
เป็นท่าการทรงตัวด้วยขาเดียวนะครับเนื่องจากว่า balance หรือการทรงตัวเนี่ยนะครับเป็นความสำคัญอย่างหนึ่งเวลาที่เราไปเล่นกีฬาเนี่ยก็จะช่วยลดการบาดเจ็บได้นะครับ
ครับผม
ในกรณีแรกนะครับถ้าสมมุติว่ายังไม่มั่นคงมากนักนะครับ
ให้ใช้เก้าอี้เหรอครับ
แนะนำให้ใช้เก้าอี้เป็นตัวช่วยก่อน
ก็คือยืนบนเก้าอี้
ใช่ตกมานี้เจ็บอีกข้างหนึ่ง
อ๋อครับคือใช้เก้าอี้เป็นตัวช่วยพยุง
<laughs> นะครับใช้เก้าอี้เป็นตัวจับใช่ครับใช่ครับอาจจะจับด้วยมือหนึ่งนะครับแล้วก็อีก
ครับผม
ขาข้างที่เราต้องการที่จะฝึกเนี่ยนะครับก็เป็นขาข้างที่ยืนแล้วยกอีกขาข้างหนึ่งขึ้น นะครับใช่ครับนะฮะโดยที่เราให้เราฝึกทรงตัวบนขาข้างเดียว
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่มั่นคงเราอาจจะใช้วิธีการเหยียดแขนอีกข้างหนึ่งออกไปเพื่อช่วยในการทรงตัว ถ้าดีขึ้นแล้วเราเอาเก้าอี้ออก
ลองดูนัด
นะครับโดยที่ไม่จับเก้าอี้
ลองดูแบบไม่มีเก้าอี้
<laughs>
เช็ค balance นิดนึง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ว่าหายดีหรือยัง
แล้วก็เอียงไปด้านหน้าใช่ครับใช่ครับ แล้วให้เราอยู่ตัวนิ่งมากที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้สัก 20-30 วินาทีต่อครั้ง
ท่าหนึ่ง ครับผมแล้วก็สลับทำ
นะครับ แล้วก็สลับกันใช่ครับใช่ครับ
สำหรับใครที่ดูแล้วชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการแบ่งปันข้อมูลดีๆที่ทาง Rama Channel ตั้งใจนำมาฝากทุกคนนะครับเพื่อกระดูกแล้วก็ข้อที่ดีของทุกคนครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่กับรายการข้อนี้ทราบแล้วเปลี่ยนสวัสดีครับ